ปูตินออกมาพูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะคะว่าเศรษฐกิจของตะวันตกเนี่ยอยู่ในช่วงถดถอยนะคะแล้วก็ไม่อาจหวนคืนได้อีกด้วยนะคะก็ปูตินไปงานเมื่อวานค่ะมีงานฟอรัมสัปดาห์พลังงานรัสเซียปี 2024 นะคะปูตินก็ได้ขึ้นเวทีแล้วก็ได้กล่าวถึงเศรษฐกิจโลกในเวลานี้นะคะเขาก็บอกว่าในยุคนี้เป็นยุคของกลุ่มสมาชิก BRICS แล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจของโลกจะนำโดยกลุ่ม BRICS นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยกลุ่ม BRICS นะคะแซงหน้ากลุ่ม G7 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ G7 มีใครบ้างสหรัฐเนี่ยหนี้ท่วมสูงสุดในประวัติการณ์35 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐกำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเฟดเตรียมลดดอกเบี้ยรอครั้งแรกนะคะคาดว่าจะมีอีก2ครั้งก่อนสิ้นปี อังกฤษนี่ไม่ต้องพูดถึงหนี้ GDP 100% ไปแล้วนะคะฝรั่งเศสเองนะคะก็อย่างที่เห็นข่าวนะคะถังแตกไปแล้วนะคะเร่งระดมที่จะต้องเก็บภาษีคนรวยแล้วก็ภาษีธุรกิจขนาดใหญ่โดยเร่งด่วนนะคะเยอรมนีกำลังจะตามมาติดๆนะคะเศรษฐกิจถดถอยแล้วนะคะเลือกตั้งของผู้นำนี่ก็คะแนนย่ำแย่ทีเดียวเมื่อวานนี้ทำคลิปไปนะคะแคนาดาค่ะทรูโดเองนะคะก็คะแนนปริ่มน้ำด้วยเช่นเดียวกันก็มีญี่ปุ่นนี่เปลี่ยนรัฐบาลไปเรียบร้อยนะคะกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะแล้วก็อิตาลีผู้นำหญิง ก็ต้องไปเยือนจีนนะคะเอาลูกสาวไปด้วยนะคะก็เรียกได้ว่า G7 ตอนนี้นะคะงอนแงนกันไปแล้วค่ะอยู่ในช่วงขาลงที่ไม่อาจหวนคืนด้วยนะคะแล้วก็ปูตินยังกล่าวว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยGDP ของโลกเพิ่มขึ้น 0.6% ในปีที่แล้ว แล้วก็สัดส่วนของ G7 เนี่ยสวนทางลดลง 0.4 นะคะ ก็เป็นซะแบบนี้แหละค่ะ BRICS เนี่ยตั้งขึ้นมาปี 2549 นะคะ โดยจีน รัสเซีย อินเดีย บราซิล แล้วก็แอฟริกาในปี 54 ซึ่งในปี 67 เนี่ยกลุ่มได้ขยาย ก็จะมีเพื่อนๆใหม่ที่อียิปต์ อิหร่าน UAE เอธิโอเปียนะคะ แล้วก็กันยายนเนี่ยจะมีประเทศต่างๆมากถึง 34 ประเทศด้วยกันนะคะ แล้วก็ สัดส่วนการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อปี 1992 เนี่ย BRICS คิดเป็น 16% ของ GDP ของโลกนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะปัจจุบันแซงหน้ากลุ่ม G7 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าแซงหน้าไปเป็นที่เรียบร้อย ก็บรรดา 7 ประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงขาลงกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดสำหรับกลุ่มขั้วโลกใหม่นะคะ แล้วก็การประชุม BRICS ครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมการเงินของโลกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในสิ้นเดือนหน้านี้แล้วนะคะ สิ้นเดือนตุลาคม รัสเซียเองก็จะเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกลุ่มขั้วโลกใหม่เนี่ยกำลังเกิดขึ้นแล้วจีนเองก็ขยับครั้งใหญ่เลยนะคะ เตรียมพร้อมด้วยเช่นเดียวกันออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ซึ่งมันใหญ่เกินกว่าที่จะ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเศรษฐกิจปีนี้จะเติบโตถึง 5% ในเมื่อครึ่งปีแรกมันโตไปแล้วมันถึงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่มากกว่า GDP ทั่วๆไปนะคะก็อาจจะเกี่ยวกับช่วงของการประชุม BRICS ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สหรัฐเศรษฐกิจถดถอยกำลังจะเลือกตั้งด้วยนะคะแล้วก็เฟดลดดอกเบี้ยแล้วก็รวมทั้งสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มขั้วโลกใหม่ค่ะจีนเองก็กำลังจะฉลองวันชาติ 75 ปีอย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ